เนี่ย ผ่อเหมือนจะง่าย แต๊ๆ มันก็ง่ายนั่นนะ แต่ว่าจะเยียะหื้อมันอรีดอยและอร่อยดีนั่นก็บอกเลยว่ายาก เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าเมี่ยงกุ้งหมี่ขาวในอุดมคติหรือว่าในความคิดของสูเขาหั้นมันเป๋นจาใด แต่ว่าวันนี้เฮาจะมาบอกสูตรบอกเคล็ดลับต๋ามสไตล์ครัวสู้ชีวิตใส่ต๋ามมีต๋ามเกิดของเฮานะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีสูเขามาแม่นละสู วันนี้เฮาจะมาเยียะเมนูเมี่ยงกุ้งหมี่ขาวในต๋ำนานนานๆ นะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้าถามว่าเกยเยียะกา ก็ต้องตอบไปเลยว่าบ่ บ่เกยเยียะ และนี่ก็คือเป๋นครั้งแรก กิ๋นได้ก็กิ๋น กิ๋นบ่ได้ก็ต้องกิ๋นเนาะ <laughs> อู้เล่น ง่ายๆ แหละสูเขา เมนูนี่แค่นึกคิดจินตนาก๋ารหน้าต๋าและรสชาติของมัน และนำมันออกมาสู่ในโลกของความเป๋นจริงก็น่าจะเป๋นอันใจ๊ได้แล้วเนาะ สูเขาเกยได้ยินก่อตี้หลายคนเปิ้นว่าอะหยังก่อ ถ้าวัตถุดิบมันสดมันใหม่แล้วเยียะหื้อมันสะอาดสะอาด จาใดร้อยทั้งร้อยมันก็ตึงลำเนาะสูเขาเนาะ และนี่คือเคล็ดลับความอร่อยตี้เฮากำลังจะบอกสูเขาในวันนี้ แล้วเดี๋ยวเฮาก็จะมาพิสูจน์หื้อสูเขาผ่อเน่อว่ามันจะแต๊กาว่าเล่น มาเริ่มแรกเลยนะ เฮาก็จะต้องเตรียมวัตถุดิบมันก่อนเนาะ ก็จะมีอะหยังก่อ บรรดาผักสลัดเนาะ ผักสดต่างๆ เนี่ย สูเขาอยากกิ๋นผักอะหยังก็ใส่ลงไปต๋ามใจ๋ชอบเลย แต่ว่าตี้เฮาได้มาและจะเยียะในวันนี้มันก็จะมีอะหยังก่อ ผักกาดแก้วหรือว่าสลัดแก้วนะ กรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก อี้เนาะ แล้วก็หอมด่วนหรือว่าสะระแหน่ตี้สูเขาฮู้จักนั่นแหละนะจ๊ะนะจ๊ะ นิดหน่อยอี้นะ เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดหื้อเรียบร้อยเนาะ ล้างน้ำเย็นๆ นะสูเขา เวลาเฮากิ๋นแล้วมันจะได้กรอบเย็นสดชื่นชื่นใจ๋เนาะ และในขั้นตอนต่อไปนี้ก็หื้อสูเขาไปเตรียมกุ้งเน่อ แกะเปลือกมันออก เอาเส้นหลังเส้นดำมันออกหื้อหมด หื้อมันเสี้ยงเลยนะ แล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดหื้อเรียบร้อยพักไว้นะ จากนั้นก็หื้อสูเขาไปเจียวหอมต่อ เปิดเต๋าใส่กระทะใส่น้ำมันลงไป ใส่หอมขาวลงไป เจียวหื้อมันเหลืองมันหอมเนาะ พอมันสีเหลืองทองก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ ตักใส่ถ้วยแล้วก็เอากระทะตี้เฮาเจียวหอมตะกี้นั่นน่ะ ใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่า เอวะ น้ำเปล่าแหมเนาะสูเขาต๋ามเช่นเคย รอมันเดือดตะลุ่มตะลุ่มพอยังขุมนรกก็เป๋นอันใจ๊ได้ ใส่เส้นหมี่ขาวลงไปลวก เส้นหมี่ขาวนี่เฮาก็จะแจ่น้ำหื้อมันนิ่มเหียก่อนนะ เวลาเอาไปลวกมันจะง่ายดีเนาะ พอหมี่ขาวสุกดีแล้วก็หื้อสูเขาตักขึ้นมาใส่ในกะละมังเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ คลุกกับหอมเจียวแล้วสิจ๊ะ คลุกจ้า คลุกจ้า อี้นะ แล้วจากนั้นก็หื้อสูเขามาลวกกุ้งต่อนะ ลวกสัก 10 วิก็ปอเนาะ นับ 1 ถึง 10 ปิดเต๋า สุกล้ำมันก็บ่ลำ กุ้งมันจะแข็งเนาะ ใก้เสร็จละสูเขา ในขั้นตอนนี้ใจ๋เย็นๆ เน่อ มาเถิงขั้นตอนนี้ละ มาเถิงขั้นตอนทีเด็ดของเฮาเลย ขาดบ่ได้ ซึ่งก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ มันก็บ่มีหยังเลยสูเขา สูตรใผสูตรมัน เอาตี้สูเขามักเนาะ ส่วนตั๋วเฮานั่นก็จะใส่แค่พริกขี้หนู หอมขาวนิดหน่อย ต๋ำหื้อเข้ากั๋น ใส่น้ำป๋าต๋าหมาดำ น้ำต๋าล ชูรส ผงนัว ต๋าป้อครัวหัวล้าน ใส่หลายแซ่บหลายลงไปนิดหน่อย ต่อด้วยน้ำมะนาวสดๆ เขียวๆ หอมๆ ใส่ลงไปเนาะ โคเลโคเลหื้อเข้ากั๋นก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ เสร็จละน้ำจิ้มของเฮา จัดใส่ถาดใส่จานเน่อสูเขา เอาผักมาเรียงๆ วางๆ ใส่หมี่ ใส่กุ้ง ใส่น้ำจิ้มก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ หน้าต๋ามันก็จะได้แบบนี้เลย พร้อมยอกพร้อมรับประทานอี้นะ หน้าต๋าบ้านๆ แบบนี้ละสูเขา <laughs> ใผมักผักอะหยังก็ใส่ลงไปเนาะ ขอแค่วัตถุดิบทุกอย่างมันใหม่มันสดและสะอาดก็เป๋นอันใจ๊ได้ละ รับรองบ่ผิดหวัง เพราะอะหยังฮู้ก่อ ก็เพราะว่าเฮาลองกิ๋นแล้วนะกะ รสชาติมันอย่างคึเลยสูเขา เอาใจ๋สายมักผักดิบๆ ผักสดๆ อย่างเฮาอี้นะ สุดยอดเลยสูเขา วันไหนก่ายข้าวบ่อยากกิ๋นข้าว จัดเมนูนี้ไปอย่างคึ อย่างคึแบบตะโกนตะโกนว่าอร่อย อร่อยตี้แปลว่าลำ ลำจะใดปะล้ำปะเหลือดีกว่าบ่าเขือจี่ แซ่บอีหลีไปจ๋นเถิงลำไส้ปู้นนะ <laughs> อู้เล่น ปากนักแต๊ๆ เนาะ บ่าน้อยๆ นี่นะ เอ้า ว่าแล้วก็ยอกกะ ยอกตี้แปลว่า เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ เอาเข้าปากนะ